สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำ วิธีการเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับของรัฐบาลนะครับ เป็น Wi-Fi ฟรีนะครับ จะไม่มีรหัสล็อก สัญญาณไม่มีอะไรนะครับคือสามารถเข้าใช้งานได้เลย เขาจะปล่อยอยู่ 2 ย่านความถี่นะครับ คือ 2.4 แล้วก็ 5 จิกนะครับ ตัวรัศมีก็ จะไม่ไกลมากก็ประมาณ 20 เมตรนะครับ ถ้าอย่างเราเอามือถือไปนั่งเล่นที่ใต้เสาเลยประมาณ 20 เมตรได้ครับ แต่ถ้าบ้านเราอยู่ไกลเราอยากใช้เราต้องทำยังไง วันนี้ผมจะมา บอกวิธีนะครับ วิธี ใช้ตัวรับสัญญาณนะครับ เป็นอุปกรณ์ CPE เป็น Wireless Outdoor นะครับ อุปกรณ์ Wireless Outdoor ก็จะเป็น ตัวที่ผมใช้นะครับ จะเป็น Power Beam M5 400 นะครับ ของ Ubiquiti นะครับ ก็มีหลายแบรนด์นะครับ อย่างเนี้ยครับผมใช้ตัวนี้ เป็นจานทึบนะครับ กำลัง ตัวจานนี้อยู่ที่ 25 dBi นะครับ ตัวนี้ก็ ติดตั้งง่ายครับ เราไม่ต้องเดินสายไฟขึ้นไปเพราะอุปกรณ์มันจะมีตัว PoE จ่ายไฟขึ้นไปกับสายแลนนะครับ ตัวนี้ PoE จะเป็นลักษณะหน้าตาแบบนี้นะครับ วิธีการต่อนะครับ นี่ครับวิธีต่อ ตัวนี้ ที่อุปกรณ์มาตรฐาน standard มาให้เขาก็จะมี PoE มา1ตัว แล้วก็มีอุปกรณ์มานะครับ ตัวอุปกรณ์ของ Ubiquiti นะครับ เป็นแล้วแต่รุ่นนะครับ ตัวในรูปที่เอามาให้โชว์ให้ดูนี้จะเป็น Rocket AC นะฮะ แต่ว่าตัวที่ผมใช้จะเป็น Power Beam M5 เป็นเสาอากาศก็เป็น MIMO นะครับเป็น จานทึบนะครับ ตัวนี้ PoE เราก็ต่อ ที่อุปกรณ์ตัว PoE จะมีบอกว่า PoE กับ LAN นะครับ ตรงคำว่า PoE เนี่ยเราต่อมาเข้ากับตัว อุปกรณ์ของเรานะครับ คือผมก็ต่อเข้า Power Beam เลย แล้วก็สาย LAN เนี่ยมาต่อเข้าคอมพิวเตอร์นะครับ เพื่อ เข้าไปตั้งค่านะครับ เพื่อเข้าไปตั้งค่าอุปกรณ์ นะครับ รูปแบบหน้าตาของ เสา ที่เขากระจายสัญญาณนะครับ Wi-Fi ฟรี นะครับ จะเป็นกสทช.นะครับ จะมี บอกเลยครับนี่ซูมมาดูใกล้เลยนี่ครับ เป็นฟรี Wi-Fi นะครับตัวนี้ จะส่ง2ย่านความถี่นะครับ 2.4 แล้วก็ 5 นะครับ 2.4G แล้วก็ 5G นะครับ ตัวนี้ ก็เร็วอยู่นะดีกว่าตอนช่วงที่ TOT ทำนะครับ ช่วงที่ TOT ทำช่วงนั้น เล่นไม่ค่อยได้ ตัวนี้ก็เล่นได้ดีนะครับก็มีหลุดบ้าง แต่ก็หลุดแป๊บๆเขาก็ใช้งานได้ก็ถือว่าโอเคครับเป็นของฟรีนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีการตั้งค่ากันนะครับ สอนวิธีตั้งค่าตัว Ubiquiti ตัวนี้ PowerBeam M5 400 เนี่ยครับ ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องต่อสายแลน จากตัว PoE ของเรานะครับมาเข้ากับตัวคอมพิวเตอร์นะครับ เดี๋ยวผมต่อสายแป๊บนึงนะครับ เมื่อต่อสายแล้วเราก็มา fix IP นะครับที่ตัวคอมพิวเตอร์ อย่างผมใช้ Windows 10 เนี่ยตัวไอคอนมันจะเป็นลูกโลกตรงนี้นะครับดูสถานะคือ อินเทอร์เน็ตไม่เชื่อมต่อนะครับ คลิกขวานะครับ เดี๋ยวนะ คลิกขวาแล้ว Open Network นะครับ มาที่ Change Adapter Option นะครับ ตรงการ์ดอินเทอร์เน็ตของเรานะครับคลิกขวาเลือก Property นะครับ มาตั้งค่า Fix IP เองครับ เนี่ยครับ TCP ทับ IPv4 ตรงนี้นะครับแล้วก็คลิกข้างล่างนะครับ พิมพ์ IP ให้อยู่วงเดียวกันกับตัวของ Ubiquiti นะครับ Ubiquiti เวลาเราเข้า config เนี่ย IP ของเขาจะเป็น 192.168.1.20 นะครับ ฉะนั้นเวลาเรามา fix IP เพื่อจะเข้าไป config ก็ให้อยู่วงเดียวกันนะครับเป็น 192.168.1. ตัวท้ายนี่อะไรก็ได้นะครับแต่อย่าให้ซ้ำกับ 20 นะครับอาจจะเป็น 21 22 23 24 25 ก็ได้นะครับ ผมใช้ 25 นะครับ Subnet Mask ก็ตั้ง 255 25 250 นะครับ ตัว Subnet Mask นะครับ กดโอเคครับ โอเค กดโอเคเสร็จแล้ว เข้าเว็บเบราว์เซอร์เลยครับทีนี้ แล้วศาสนานะครับ เข้า Firefox รอแป๊บหนึ่ง มาละ ทีนี้เราก็พิมพ์เลยครับ 192.168.1.20 นะครับ 192.168.1.20 นะครับ กด enter ครับ ก็จะให้เราใส่เป็น username นะครับ กับ password username แล้วก็ใส่เป็น ubnt นะครับ password default มากับตัวนี้ก็จะเป็น ubnt นะครับ เซฟ ตรงนี้ผมเชื่อมต่อไว้แล้ว ผมจะมาสอนวิธีการเชื่อมต่อนะครับตอนนี้ถ้าเราเชื่อมต่อเสร็จแล้วสัญญาณก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ ก็จะมีค่า Signal นะครับ Speed นะครับ TXRX นะครับ AirMax ตรงนี้ก็จะขึ้นนะครับ เราเข้ามาที่หัวข้อ Wireless นะครับ เดี๋ยวผมทำ reset กลับก่อนดีกว่า reset กลับให้เป็นค่าโรงงานเลย เดี๋ยวสอนตั้งแต่แรก ตั้งแต่เข้ามาทีแรกเลยดีกว่า นะครับ เดี๋ยวขอ reset แป๊บนึงนะครับ Username UBNT นะครับ Password ก็เป็น default มาเป็น UBNT นะครับ ตัว select country นี่จะเป็นให้เลือกประเทศนะครับ แล้วแต่เรานะครับ เลือกเป็น Thailand ก็ได้ หรือว่าผมจะเลือกเป็น United States นะครับ เพราะถ้าเลือกเป็น Thailand มันจะกำหนดกำลังส่งที่ 20 dBm นะครับ ไม่เกิน 20 dBm แต่ถ้าเลือก United States เนี่ยมันได้ถึง 26 dBm นะครับมันจะแรงกว่านะครับ ล็อกอินครับ ที่นึง ล็อกอินเข้าไปนะครับ โดน save นี่มาเริ่มแรกเลยครับ พอเราล็อกอินเข้ามาแล้วจะมาเจอหน้านี้นะครับ หัวข้อจะอยู่ตรงคำว่า main นะครับ MAIN main นะครับ <coughs> เขาก็จะโชว์สถานะการทำงานของ CPU แล้วก็ Memory นะครับ ทีนี้เราจะมาตั้งค่าให้เป็นตัวรับสัญญาณคือเป็นโหมด Station นะครับ Station เราก็มาเข้าที่หัวข้อ Wireless นะครับ เข้าที่หัวข้อ Wireless นะครับ Wireless Mode เนี่ย ถ้า Standard มาเลยเขาจะตั้งเป็น Station มาอยู่แล้ว นะครับ Station คือเป็นตัวรับนะครับ แต่ถ้าตั้งเป็น Access Point เนี่ย Access Point นี่จะเป็นตัวส่งนะครับ เป็นตัวส่งสัญญาณนะครับ เป็นตัวกระจาย Wi-Fi 5 จิกนะครับ จะเป็น 5G ตัวนี้ตั้งเป็น Station นะครับ WDS ตัวนี้จะ ติ๊ก Enable หรือไม่ Enable ก็ได้นะครับ เพราะว่าอุปกรณ์ที่เขาใช้เขาคนละแบรนด์กับของเรา ทีนี้เราจะมาเชื่อมต่อกับตัว Wi-Fi ของรัฐบาลนะครับ เราก็มาเลือกตรง SSID ตรงนี้ครับ Default จะเป็น UBNT ใช่ไหมครับ เรากดเลือกก่อน สแกนหานะครับ กด select นะครับ สแกนหาสัญญาณก่อนครับ สังเกตว่าเราจะเจอเยอะ เดี๋ยวนี้คนใช้ Wi-Fi ย่าน 5G เยอะ เพราะว่า พวก ISP อย่างพวก Cat พวก 3BB เดี๋ยวนี้เขาแถมเราเตอร์มาเป็น 5G กันหมดเลย เนี่ยครับชื่อ Wi-Fi ของเรานะครับ จะเป็นTH Wi-Fi นะครับ เนี่ยครับไม่มี ตัว key เขาจะไม่มีนะครับ จะเป็น none นะครับเป็น คือสามารถเชื่อมต่อได้เลยครับ ใครก็สามารถใช้งานได้นะครับ ตรงนี้ติ๊กลงไข่ปลาเรียกนะครับ ชื่อ Wi-Fi ที่เราต้องการนะครับ TH Wi-Fi by เอามือถือเราไปสแกนดู ถ้าเกิดว่าพื้นที่ของใครเนี่ย ต้นไม้ไม่เยอะเนี่ยเป็นกิโลได้สบายๆเลยนะครับ เลือก Wi-Fi ได้แล้วเรากดล็อก IP นะครับ ล็อก IP เสร็จ กด change นะครับ เขาจะให้เราเปลี่ยน password ใหม่นะครับ ใส่ password เก่าก่อนครับ UBNT password ใหม่ก็ตั้งเลยครับ ตามที่เราชอบนะครับแต่ต้องจำได้ด้วยนะครับ นี่กด change เลยนะครับ change เสร็จปุ๊บ ตรงหัวข้อ Network เราต้องตั้งค่าอะไรไหม ถ้าเกิดว่า เราไม่ตั้งค่านะครับ จะเป็นคือเป็นโหมด bridge เป็น standard ของโรงงานมาเนี่ย คือเขาตั้งมาให้เป็น bridge นะครับ bridge นี่คือเขาก็จะรับ IP จากตัว ISP เลยครับ มาจากตัว ISP ของเน็ตฟรีเลยครับ คือจะได้ IP นั้นมาเลย แต่ถ้าเราจะตั้งเป็นเราเตอร์เนี่ย คือเราจะมาแจก IP ใหม่เป็น DHCP ให้เครื่องลูกนะครับ เราก็สามารถตั้งค่าได้ครับ ตรง WAN 0เนี่ยเราไม่ต้องเปลี่ยนค่าอะไรนะครับ ถ้าเราจะตั้ง DHCP นะครับ สมมุติเราจะตั้งให้เป็น 192.168.1.1 นะครับ วงตรง Feedback IP ตรงนี้เราก็ต้องมาเปลี่ยนให้เป็น .1.1 นะครับ ตัวนี้แล้วแต่นะครับ จะตั้งหรือไม่ตั้งก็ได้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเอาไปใส่กับตัว Wi-Fi router ในบ้านเนี่ย ตัวนั้นมันแจก DHCP ใหม่อยู่แล้ว แต่จริงๆผมไม่แนะนำให้ตั้งนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้ตัวอุปกรณ์ทำงานหนัก หนักเกินไปแล้วก็ นะครับ ผมจะไม่ตั้ง Fix IP นะครับ เช่นเหมือนเดิมครับ แล้วก็กด Apply เลยครับ ไม่ต้องรีรอครับ Apply แล้วก็รอแป๊บนึงนะครับ รอแป๊บหนึ่งแล้วมากดดูที่ main นะครับหัวข้อ main เหมือนเดิมนะครับ เพื่อดูว่ารับสัญญาณได้ไหม ดูค่า signal ค่าสัญญาณนะครับ เพื่อในการใช้ในการปรับหมุนจานนะครับ หมุนจานให้มันตรงกับตัวส่งมากที่สุด เขาจะใช้เสาอากาศเป็น MIMO นะครับ เป็นแบบเสารอบทิศทางนะฮะ แต่ของเรามันจะเป็นแบบ fix นะครับ คือเป็นเสาทิศทางนะครับ ที่เราใช้อยู่เป็นเสาทิศทาง ระยะวางผลจะดีกว่า แบบรอบทิศทางหรือว่าเป็นแบบเสา panel ของรุ่นอื่นๆนะครับ นี่ครับสัญญาณมาแล้วครับ ติดลบ 72 dBm นะครับ TX มาแล้ว เดี๋ยวรอ RX มาแป๊บ ตอนนี้ก็น่าจะเข้าเน็ตได้แล้วนะครับ เดี๋ยวลอง ให้คอมพิวเตอร์รับ IP จากตัวนี้ดูครับ อัตโนมัติว่าจะใช้งานได้หรือยัง คลิปนี้จะยาวนิดนึงนะครับ ดูให้จบหน่อยแล้วกันครับเพื่อได้ประโยชน์เยอะนะครับ ตั้ง IP เป็นอัตโนมัตินะครับ กดโอเคครับ โอเค ดูว่าตัว นี้เขาแจก IP มาให้หรือยัง ดีสายแลนยาวผมมันไม่มีเลยใช้สายแลนสั้นต่อผ่าน เราเตอร์นะครับ ก็จะช้านิดนึง ถ้าต่อผ่าน PoE เลยก็ สัญญาณแป๊บเดียวก็มาแล้ว อ๋อ ได้ IP มาแล้วนะครับ ดูว่าเขาแจกเป็นวงอะไรมา เนี่ยครับ เป็น 192.168.110.102 นะครับ DNS เขาใช้ของ Google เนาะ 8.8.8.8 ครับลองเข้าเน็ตดูว่าจะเข้าได้ไหมนะครับ เดี๋ยวผมลองปิงไป Google ดูนะครับ เนี่ยครับ ปิงเข้า Google ได้นะครับ เข้าเว็บเบราว์เซอร์ดูครับ เข้าได้นะครับ เดี๋ยวผมลอง test speed ให้ดูนะครับ ครับ test speed อินเทอร์เน็ตนะครับ ใช้ ADSL Thailand แล้วกัน Start ลองดูอัปโหลดดาวน์โหลดได้เยอะไหม การติดตั้งเราต้องขึ้นไป หมุนเสารับสัญญาณด้วยนะครับบางทีไม่ตรงเนี่ยสัญญาณมันไม่ตรง เราดูตรงมอนิเตอร์ตรงนี้นะครับ ดูตรงมอนิเตอร์ตรงเว็บของเขาอะครับถ้าสัญญาณไม่ตรงเราก็ ปรับไปเรื่อยๆนะครับ 32.33 เมกนะครับค่าดาวน์โหลดนะครับลองดูค่าอัปโหลดดูเยอะไหม10 กว่า12 เมกนะครับ ค่าอัปโหลดนะครับความเร็วแค่นี้ก็ใช้งานสบายๆเลยครับ คือ ใช้แชร์หลายๆเครื่องในบ้านเนี่ยได้เลย 5-6 เครื่องสบายๆมือถือ ISP AIS Mobile
เห็นสิงโตไหมมองสิงโตแล้วกัดสิงโต
เปลี่ยน
เมื่อเจ้าเติบโตขึ้นและเป็นเหมือนพ่อในวันหนึ่งพ่อจะให้ดูอะไรอย่างหนึ่งตกลงไหม
connection ใหม่ดู ลอง ping ออกต่างประเทศดู
เห็น
ไม่มีแต่ไทยเลยเหรอก็ยังไง ที่ลองดูแล้ว test ใหม่ ถือว่านิ่งนะครับ test speed ได้ ขนาดนี้ถือว่านิ่งครับ ตัวอุปกรณ์ที่ทาง ของเน็ตฟรีเขาใช้ก็เกรดดีนะครับ แต่ว่าขาอัพโหลดต่างประเทศจะน้อย ตอนนี้ผมลองเซิร์ฟเวอร์ โรม TGO นะครับเวลาเรา ติดตั้งนะครับ เราต้องปรับสัญญาณดูตรง Signal เนี่ยครับ ตรงนี้จะให้ ได้ค่าติดลบน้อยที่สุดนะครับ จะดีที่สุด ตรงนี้ผมไม่ได้ขึ้นเครื่องหมุนนะขี้เกียจขึ้นก็ตั้งไปแล้วก็ กะว่าตรงยิงใส่แล้วก็เปิดเลยครับ แค่นี้ก็ใช้ได้แล้วนะครับ โอเคครับ ถ้าชอบใจก็กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สำหรับ คลิป ต่อไป สำหรับระบบ network ภายในบ้านนะครับ ก็จะมี ทำให้ดูเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยววันไหนว่างๆก็จะทำให้เรื่อยๆที่จะสอนพวกการ config พวก MikroTik พวกอุปกรณ์ Wi-Fi router นะครับ เป็นพวก Home Router ในบ้านหรือว่า Access Point CPE พวกนี้ครับ มีเวลาเดี๋ยวผมจะมาสอน config ทีละตัว นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ